สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คอร์ส UpScore วิชาคณิตศาสตร์ เพื่อเตรียมสอบ A-LEvel นะครับ ในคอร์สนี้เนี่ยพี่ได้ออกแบบมันมาอย่างดี เพื่อช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถทำข้อสอบ A-LEvel ได้ แล้วก็สอบติดคณะที่ตั้งใจไว้ในเวลาอันจำกัด โดยความใส่ใจที่พี่ใส่ลงไปในคอร์สนี้เนี่ยมันแบ่งออกมาได้เป็น 4 ข้อหลักๆ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เจ้า4ความใส่ใจที่พี่ได้ใส่ลงมาในคอร์สนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อ1ครับบทออกสอบบ่อยต้องมาก่อนนะคณิตศาสตร์มีหลายบทเราอาจจะมีเวลาเตรียมตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นพี่ได้คัดเลือกบทที่มีสัดส่วนการออกข้อสอบเยอะนะครับแล้วก็ข้อสอบส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยากจนเกินไป คิดว่าน้องๆถ้าเกิดว่าตั้งใจเรียนสามารถเก็บคะแนนบทเหล่านี้ได้แน่นอน แล้วเพียงพอกับการที่น้องๆจะเข้าคณะอะไรก็ได้ที่น้องต้องการครับ ข้อ2ครับคัดโจทย์ที่ใช่เท่านั้น ในคอร์สนี้นะครับพี่จะมีการเลือกโจทย์มาตะลุยให้น้องๆดู โดยเป็นโจทย์ที่เหมือนกับข้อสอบ A-level มากที่สุด นั่นก็คือข้อสอบเก่าวิชาสามัญและ PAT 1ของปี 64 และ 65 รวม 4 ฉบับนะครับข้อสอบชุดอื่น ปีเก่าๆไปกว่านี้ มันไม่มีความเหมือน A-level แล้วมันล้าหลังเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆตั้งใจทำตั้งใจเรียน 4 ชุดนี้รับรองทำข้อสอบ A-level ได้แน่นอนครับข้อ 3 ครับ เพิ่มคะแนนโดยเน้นความเข้าใจไม่ใช่ท่องจำนะครับถึงแม้เวลาเราจะมีจำกัดแต่การสอนของพี่เน้นความเข้าใจตลอดนะครับการเฉลยโจทย์แต่ละข้อมีเหตุผลแสดงให้ดูไม่ใช่เอาสูตรมาแทนค่านะครับเพราะฉะนั้นพี่มั่นใจว่าไม่ว่าข้อสอบ A-level เนี่ยจะพลิกแพลงยังไงก็ตามน้องๆจะสามารถทำได้แน่นอนครับข้อ 4 ครับถ้ามีคำถามให้ถามพี่นะในระหว่างเรียนคอร์สนี้ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยเกิดขึ้นมาในใจอย่าเก็บไว้คนเดียวส่งมาถามพี่โดยตรงได้เลยนะครับพี่จะรอตอบคำถามของน้องๆทุกคนอยู่นะครับ สำหรับเทคนิคในการเรียนคอร์ส UpScore ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับพี่อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจดูวิดีโอเนื้อหาที่พี่สอนให้ครบทุกวิดีโอ เสร็จแล้วตั้งใจฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างข้อสอบหรือข้อสอบเก่านะครับไม่ใช่รอแต่ดูเฉลยของพี่เท่านั้นเพราะว่าความเข้าใจที่แท้จริงนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราลงมือทำนะครับถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วพี่มั่นใจว่าน้องๆทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้นะครับพี่ก็ขอให้น้องๆเนี่ยสอบติดคณะที่ตัวเองตั้งใจไว้ทุกๆคนเลยนะครับโชคดีนะครับแล้วเจอกันในคอร์สครับ